ครั้งที่หนึ่งของเฮานะคะ จากการที่เราได้ตกลงกันไว้ แล้วก็ได้ทั้งจากไปดูในห้องเรียน แล้วก็ดูคลิปวิดีโอ ทั้งจากที่น้องๆได้มานำเสนอแผนเนาะค่ะ ก็อยากจะขอสอบถามเนาะเจ้าว่ามีความคิดเห็นยังไงในการจัดการเรียนการสอนของของครูก่อนเนาะครูคนแรกนะคะ เป็นครูกาญจนาเนาะค่ะเนาะสอนวิชาภาษาไทยเนาะค่ะเกี่ยวกับการจำแนกคำจำแนกหน้าที่ของคำในประโยคเนาะเจ้า คุณครูธีรดาเห็นว่าเป็นจะได้ของเจ้า
อ่าของของครูกาญจนานะเจ้า ดีดีทุกอย่างเลยนะเจ้าก็คือว่า อ่าละออนได้ได้ลงมือทำจริงๆนะเจ้าอ่าแต่ว่าจะขอเพิ่มนิดนึงก็คือในส่วนของอยากให้ละออนที่เขาบ่ได้มีส่วนร่วมได้มามีส่วนร่วมเยอะขึ้นกว่านี้นะเจ้าเพราะว่าอย่างอย่างถ้าเป็นเป็นครูนี่เนาะ คนหนึ่งจะเป็นหัวคิดแต่แถมคนหนึ่งอ่ะจะเป็นคนเขียนอย่างเงี้ยเจ้า
อื
อืมมันก็กลายเหมือนประมาณว่า
ม
คนที่เป็นหัวคิดเขาเขาไม่ได้ลงมือทำแต่เขาแค่เสนอความคิดออกมา เนี่ยเจ้าของน้องมีแค่นี้เจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปขอความคิดเห็นของครูเอเทนเจ้า
ก็ งานที่ นี้ตามที่เห็นชิ้นงานนะครับเห็นชิ้นงานก็คือท่านทุกข้อเนี่ยจะเป็นลายมือของคนคนเดียวกันหมดเลยนะครับก็อาจจะแบบ แต่ละข้อก็คือเปลี่ยนกันเขียนก็ได้ครับ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะให้มีส่วนร่วมในการทำ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอคุณครูกนกวรรณเจ้า
เจ้าสำหรับอ่าจากที่ได้ดูคลิปวิดีโอการสอนของครูกาญจนาเจ้า อ่าครูได้จัดบรรยากาศชั้นเรียนได้ดีมากนะเจ้าดีมากค่ะ แล้วก็ อยากให้เด็กมีส่วนร่วมมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปขอคุณอรยาของคุณครูอรยาเจ้า
ค่ะ ค่ะสำหรับครูอรยานะคะของกิจกรรมของครูกาญจนาเนาะถือว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กได้ได้ลงมือทำแต่ก็เหมือนคุณครูทุกท่านค่ะก็คืออยากให้เด็กๆทุกคนได้ทำจริงๆได้ร่วมมือกันทำเนาะบางทีมัน
อือหือ
แบบได้ทำแค่คนเดียวกลุ่มเดียวอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่ได้ทำเลยแต่ว่าเอาความคิดอยู่แต่ว่าไม่ได้เขียนเหมือนที่ครูรพัฒน์สอนค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า